คณะครูและบุคลากร ร่วมต้อนรับท่านรองชัชวาล ระดาฤทธิ์ เนื่องในโอกาสเข้าดำรงตำแหน่งรองผู้ <laughs> ดำรงตำแหน่ง
หลายเทื่อได้มาเนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> อุตส่าห์แล้วนะ
กาเทคเดียวผ่านเนี่ยบ่ได้เด้เนี่ย คิดว่าท่านรองเนี่ยก็น่าจะมีเข้ามามีส่วนในการพัฒนาโรงเรียนให้ให้ ให้ ให้ยังวะ
ดียิ่งขึ้น
สิคุยกันไปทั้งไม่แล้วสิคุยนี่
ให้ทำไมดี
ซึ่งในฐานะของตัวแทนของคณะครูนะครับก็ต้องขอกล่าวต้อนรับนะครับท่านรองชัชวาลนะครับอย่างเป็นทางการนะครับซึ่ง เชื่อว่าท่านรองนะครับก็คงจะใช้ความรู้ความสามารถครับ มา <laughs> ก็แล้วไปได้สวยเลยเนี่ย อย่าว่าหาโมงเนี่ยหาโมงนี่ดังเนี่ยโอ้เครื่องนึงเครื่องนึงกับเพลง นานบ่ โอ้ย
พักก่อนพักก่อน
เอา
แล้วก็ยังมี วงดนตรี
มีวงดนตรีที่เชื่อแบน
ใช่ Teacher Band นะคะมอบความสนุกสนานให้กับนักเรียนค่ะ
ขึ้น อ่า
<laughs> สร้างสีสันกันไปนะคะ
สร้างสีสันนะครับ เอาแม่
<laughs> ลืม
วังน้อยนิววันนี้นะครับมีสกู๊ปพิเศษอย่างเป็นยัง
เมืองน้อยนิววันนี้
วังน้อยนิวส์วันนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วย สกู๊ปของคุณครูอาทิตย์นะครับไว้เจอกันใหม่เดือนหน้า
ค่ะ โอเค
จะมาโอเคยังไง
ตลก อย่างไรเนี่ย โอเคมาแล้ว